ส่วนคดีระเบิดบริเวณแยกพระรามเก้าเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดทางตำรวจก็เตรียมขอศาลอนุมัติหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังมาดำเนินคดีค่ะ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงความคืบหน้าเหตุระเบิดแยกพระรามเก้าว่าจากการซักถามผู้ต้องสงสัยได้ให้การซัดทอดผู้ร่วมกระทำผิดอีกสี่คน โดยใช้รถจักรยานยนต์สองคันเป็นพาหนะก่อเหตุซึ่งทหารมอบหมายให้พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดา รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับ และเร่งติดตามตัวผู้กระทำผิดอีกสามคน รวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกเอกชื่นชมตำรวจที่เข้าจับกุมบ่อนการพนันในย่านเหม่งจ๋ายได้เมื่อวานนี้ ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและปฏิเสธข่าวมีบ่อนการพนันขนาดใหญ่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเช้าวันนี้พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงและสื่อมวลชน ร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เปิดศูนย์สื่อมวลชน หลังปรับปรุงขึ้นใหม่ให้รองรับสื่อมวลชนได้มากขึ้น โดยสื่อมวลชนจะย้ายเข้าไปทำงานที่ศูนย์แห่งนี้อย่างเป็นทางการช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ